ตอนที่ 6 หาของทะเล ทำไมเป็นลมได้ล่ะ หมอว่ายังไงบ้าง เฒ่ายูเห็นสะใภ้รองดูแลหลานสาวของเขาโดยไม่ได้พักผ่อนเลย ย่าไม่ให้เราเรียกหมอค่ะ ย่าบอกว่าให้แม่นอนแล้วจะดีขึ้นเอง ยูเสี่ยวเฉาได้โอกาสเหมาะที่จะเปิดโปง เหลวไหล พอกินเสร็จไปบอกหมอโยให้มาตรวจสะใภ้รองซะ อย่าปล่อยให้อาการป่วยเล็กน้อยกลายเป็นป่วยหนัก เฒ่ายูขมวดคิ้ว แล้วฝืนใจกินซุปถั่วจนหมด แล้วเช็ดปาก นางจางบ่นอุบอิบอย่างไม่เต็มใจนัก ถ้าตามหมอมาก็ต้องเสียเงินอีก อีกไม่นานลูกสามต้องเข้าสอบระดับเขตแล้ว เขาต้องเดินทางเข้าเมืองเพื่อไปสอบนะ ถ้าเราเปลืองเงินให้กับครอบครัวของยูไห่หมดแล้ว เก็บเงินไว้ไม่พอสำหรับค่าเดินทาง ลูกจะต้องโกรธแน่ เฒ่ายูขมวดคิ้ว เขากระแทกตะเกียบลงบนโต๊ะแล้วพูดว่า ครอบครัวของเราไม่ได้จนอย่างที่เธอทำเป็นหรอกนะ ยูไห่ทำเงินได้มากกว่า 12 ตำลึงทุกปีจากการล่าสัตว์อย่างเดียว ไม่ต้องพูดถึงที่จะได้จากการหาปลาทุกวันอีก ลูกสามก็เรียนมาตั้งหลายปีแล้ว ยังสอบไม่ผ่านระดับเขตเลย ฉันว่าน่าจะหยุดเรียนได้แล้ว เก็บเงินไว้ซื้อที่นาสักสองสามหมู่ดีกว่า ด้วยสถานการณ์ของครอบครัวยู ถ้าพวกเขาไม่ใช้เงินไปกับการเรียนของลูกสามตั้ง10กว่าปี พวกเขาก็คงอยู่สบายกว่านี้ ต่อให้กินข้าวขาวและแป้งสาลีทุกวัน พวกเขาก็ยังมีกินเหลือเฟือ แต่ค่าใช้จ่ายสำหรับครูส่วนตัวและค่ากินอยู่ในเมือง มันมากพอจะทำให้ครอบครัวชาวนาระดับกลางเสื่อมถอยลงได้ อะไรนะตาแก่ หมอดูเคยบอกว่าคนในครอบครัวเรามีชะตาจะได้เป็นขุนนางนะ ฉันยังเชื่อว่าลูกสามจะทำให้ฉันได้เป็นคุณนาย ต่อให้ต้องยอมทิ้งทุกอย่าง ฉันก็จะให้เขาได้เรียน ถึงนางจางจะเกรงสามีอยู่บ้าง แต่เธอตัดสินใจสู้จนถึงที่สุดเพื่ออนาคตของลูกชายและความเจริญของตนเอง เฒ่ายูมองภรรยาของตัวเอง แต่ไม่ได้ตอบโต้อะไร เขาโยนชามข้าวในมือแล้วพูดเสียงอู้อี้ว่า ฉันจะไปจัดงานไร่3ไร่ของเรา เสี่ยวเหลียน ไปทำบะหมี่ให้แม่หลานสักชาม ใส่ไข่2ฟองด้วยนะ ช่วงนี้แม่หลานเหนื่อยมากจริงๆ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะปู่ ยูเสี่ยวเฉารีบตอบเสียงดัง พร้อมยิ้มอย่างสดใส เสี่ยวเหลียน เสี่ยวเหลียน ยายเด็กเวร ทำไมยังชักช้าอึดอัดอยู่ในห้องอีก ไม่เห็นเหรอว่าฝนจะตกแล้ว เร็วเข้าไป รีบไปเก็บผ้าเข้ามาเดี๋ยวนี้ เสี่ยวเฉาตื่นเพราะเสียงด่าแหลมปี๊ดของย่าทุกวัน นางหลิวที่เคยถูกแม่สามีกดขี่อยากจะลุกขึ้นตามด้วยความเคยชิน แต่ยูไห่ห้ามเธอเอาไว้ เธอควรพักผ่อนอีกหน่อยนะ เดี๋ยวฉันไปดูเอง วันนี้ลมแรงมากจึงไม่เหมาะที่จะออกเรือหาปลา ดังนั้นยูไห่จึงได้แต่อยู่บ้านในโอกาสที่หายากแบบนี้ หลังเปลี่ยนเสื้อผ้าเขาก็เข้ามาอีกครั้งแล้วพูดกับลูกชายว่า วันนี้เป็นวันที่2 มิถุนาน้ำกำลังลด พ่อเพิ่งออกไปตรวจดู วันนี้แม่ครึ้มเชียว ลมกำลังพัดไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ตอนน้ำลดเร็วแบบนี้ เราจะเจอของทะเลเยอะแยะเลย เหมาะที่สุดที่จะไปหาของทะเลกัน ไปกันเถอะ พ่อจะพาพวกลูกๆไปหากุ้งหอยปูปลากัน ถ้าโชคดีเราอาจจะเจอหอยเป๋าฮื้อด้วยนะ หาของทะเล พ่อ หนูไม่เคยไปหาของทะเลเลย หนูอยากไปด้วย พ่อพาหนูไปด้วยนะ ชาติก่อนบ้านเกิดของหลินเสี่ยวหวานตั้งอยู่ในเมือง เธอเคยเห็นทะเลแค่ครั้งเดียว ตอนอายุ 29 ปี เป็นครั้งที่เธอไปเยี่ยมน้องสาวที่เรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยที่อยู่ใกล้ทะเล เธอมาเกิดที่หมู่บ้านชาวประมงนี้ได้ 5-6 วันแล้ว แต่นางหลิวให้เธออยู่แต่ในบ้านเพื่อพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บ เธอไม่เคยออกไปนอกบ้านเลย ยิ่งทะเลยิ่งไม่ต้องพูดถึง ตอนที่ยูเสี่ยวเฉาได้ยินว่ามีโอกาสเก็บรวบรวมอาหารที่ทะเล เธอตัดสินใจว่าจะตามไปด้วย ต่อให้งอแงอาละวาดแล้วก็ตอนนี้เธอเป็นเด็กไม่ใช่หรอ งั้นเธอก็มีสิทธิ์ทำตัวดื้อเกเรสิ นางหลิวตกใจแล้วรีบเกลี้ยกล่อมลูกสาวทันที วันนี้ลมแรง อาการบาดเจ็บของลูกยังไม่หายดี รออีก 2-3 วันเถอะ แม่จะให้หนูไปที่ไหนก็ได้ตามใจ จะไม่ห้ามหนูเลย เสี่ยวเฉาไม่ยอม เธออยู่บ้านจนจะเฉาตายอยู่แล้ว แถมวันนี้ยังโอกาสดีที่หายากสำหรับเธออีกด้วย พ่อของเธอที่เป็นชาวประมงที่เก่งกาจกำลังจะพาพวกเขาไปด้วยเชียวนะ พวกเขาจะต้องหาอาหารมาได้เยอะๆแน่ๆ แล้วเธอจะพลาดโอกาสดีแบบนี้ได้ยังไง แม่ ปู่โยบอกว่าอาการบาดเจ็บของหนูหายดีแล้ว แถมยังแข็งแรงขึ้นมากด้วย ตอนนี้สุขภาพของหนูดีมากๆ แล้วยังมีความอยากอาหารเยอะด้วย ปู่โยบอกว่าการเคลื่อนไหวเยอะๆดีต่อสุขภาพ ให้หนูไปด้วยนะคะ ขณะที่พูดยูเสี่ยวเฉาก็มองไปที่พ่อของเธอ ซึ่งรู้กันดีว่าชอบโอ๋ลูกๆด้วยสายตาอ้อนวอน ยูไห่ไม่เคยปฏิเสธลูกสาวคนเล็กของเขาได้เลย เขาจึงยอมแพ้ทันที มู่หยุย ฉันจะดูแลเสี่ยวเฉาเอง ไม่ต้องห่วงหรอก เธอพักผ่อนให้สบายเถอะ รอเรากลับมา เราจะจับหอยเป๋าฮื้อมาทำโจ๊กให้เธอนะ จะได้ช่วยบำรุงร่างกาย ขณะที่พูด เขาก็ขยิบตาเป็นสัญญาณให้ลูกสาวรีบออกจากห้อง ดังนั้นยูเสี่ยวเฉาจึงเปิดประตูเดินออกไปอย่างดีอกดีใจ ที่ลานบ้าน ยูฮังเตรียมอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับหาของทะเลทั้งหมดไว้แล้ว เสี่ยวเหลียนกับฉีโต ยืนถือถังน้ำกับพลั่วรอให้พ่อออกมาอย่างมีความสุข ในใจของเด็กๆนั้นไม่มีอะไรที่พ่อทำไม่ได้ พวกเขาคาดหวังผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมก่อนจะออกจากบ้านซะอีก ในเดือนมิถุนายนนั้น หมู่บ้านตงซานทั้งร้อนและชื้นแฉะ เสี่ยวเฉาที่สวมเสื้อผ้าบางๆแค่ชั้นเดียว ถือตะกร้าไม้ไผ่เล็กๆ ไล่ตามฝีเท้าของพ่ออย่างเต็มที่ ยูไห่มีร่างกายแข็งแรงกำยำและสูง ดูเหมือนจะสูงเกิน 180 เซนติเมตรด้วย ยูเสี่ยวเฉาอายุ 8 ปี ป่วยเรื้อรังมานาน เธอจึงเตี้ยกว่ายูเสี่ยวเหลียนที่แก่กว่าเธอเพียง 15 นาที ถึงครึ่งหัวเลยทีเดียว ขาสั้นๆของเธอก้าวไปข้างหน้าอย่างเต็มที่แล้ว แต่เธอก็ยังรั้งท้ายอยู่ดี ยูไห่คอยมองลูกๆของเขาอยู่ตลอด และสังเกตเห็นสถานการณ์ของลูกสาวคนรอง เขาหัวเราะเบาๆ แล้วอุ้มเธอขึ้นแบกไว้บนบ่าด้วยแขนข้างเดียว ตอนแรกยูเสี่ยวเฉาก็ตกใจและอายอยู่บ้าง จิตใจของเธอเป็นผู้ใหญ่เกือบเท่ายูไห่แล้ว แต่ยังถูกทำเหมือนเป็นเด็ก ฉีโตที่อายุ 5 ขวบ ยังไม่โดนทำแบบนี้เลย เสี่ยวเฉาจึงอดหน้าแดงไม่ได้ ยูฮังที่เป็นพี่ชายคนโตคอยสังเกตน้องสาวคนเล็กอยู่เงียบๆเหมือนกัน เมื่อสังเกตเห็นว่าหน้าของน้องเป็นสีแดง เขาก็ส่งหมวกสานไม้ไผ่ให้เธอแล้วพูดด้วยความเป็นห่วงว่า ถึงวันนี้จะมีเมฆเยอะ แต่เธอไม่ค่อยได้ออกแดด ถึงได้โดนแดดเผาง่ายๆ ดูสิหน้าแดงแล้วเนี่ย ในยุคโบราณนั้นคำนวณวันเวลาตามจันทรคติเดือนมิถุนายนจึงนับเป็นกลางฤดูร้อน ถึงจะเป็นชายทะเลหรือชายหาดที่มีเมฆมากๆ แต่ความแรงของแสง UV ก็ไม่น้อยเลย อย่างไรก็ตามหน้าของยูเสี่ยวเฉาไม่ได้แดงเพราะดวงอาทิตย์หรอก ช่วงนี้น้ำลดลงมากที่สุด เป็นโอกาสเพิ่มรายได้ที่หาได้ยากสำหรับชาวบ้านในหมู่บ้านตงซาน ชาวประมงแก่ๆที่มีประสบการณ์คุ้นเคยกับเวลาน้ำลงแล้ว วันนี้ช่วงที่น้ำลดลงมากที่สุดคือตอนเที่ยง ที่ชายฝั่งจึงเต็มไปด้วยหญิงชายทุกช่วงอายุที่มาหาของทะเล ครอบครัวของยูไห่มาถึงช้า ดังนั้นตำแหน่งดีๆจึงถูกเอาไปหมดแล้ว ฉีโตรู้สึกผิดหวังเล็กน้อย เขาบ่นพึมพำว่า ถ้าไม่ใช่เพราะป้าใหญ่ทำอาหารนานแล้วก็ เราก็ได้ที่ดีๆไปแล้ว ยูไห่ลูบหัวลูกชายแล้วพูดยิ้มๆว่า อย่าหมดกำลังใจสิ พ่อรู้ที่ดีๆอยู่นะ รับรองเลยว่าไม่มีคนอื่นอยู่ที่นั่นแน่ ตำแหน่งดีๆที่ยูไห่พูดถึงคือพื้นที่แนวหินโสโครกข้างหน้าผา แนวหินโสโครกนี้ค่อนข้างอันตราย ปกติมันจะอยู่ใต้น้ำทะเล และมีคลื่นสูงซัดเข้ามาในช่วงน้ำขึ้นสูง เวลาเดียวที่มันจะโผล่ออกมาก็คือตอนน้ำลดต่ำที่สุด นอกจากนั้นสถานการณ์ที่นี่ก็ไกลจากหมู่บ้าน คนส่วนใหญ่จึงไม่คิดจะมาทางนี้ แนวหินโสโครกในบริเวณนี้ดูเหมือนอันตราย แต่จริงๆก็คือมันก็แค่มายากแค่นั้น จากหน้าผาลงมาที่หินโสโครกมันผ่านยาก แต่เป็นเรื่องง่ายๆสำหรับยูไห่ เขาช่วยลูกๆผ่านเส้นทางที่ยากลำบากนั้นไปทีละคน และเมื่อพวกเขาไปถึงจุดหมาย เด็กๆก็พากันตาลุกวาว